สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำเมนูป่นไก่ ป่นปิ้งไก่กันจ้า นี่แหละ เราซื้อปิ้งไก่มาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยจ้า เราก็สับให้ละเอียด สับแล้วเราจึงเอามาตำ สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จ้า มีไก่สับแล้วก็หอมแดง ผงนัวจ้ะนี่ ผงนัว ผงนัว พริกป่น นี่พริกป่น แล้วก็น้ำเปล่า ป่นปิ้งไก่แซ่บๆ นะ ป่นกันเลยจ้า เราก็มาตำเลยทีนี้ ตำ ตำก่อน หอมแดงกับไก่ตำพร้อมกัน พริก แล้วก็ผงนัวตำพร้อมกันเลย ตำให้นวลๆ เลยเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ปิ๋มตำก่อนเด้อ ตำให้นวลๆ เลยเด้อ ตำให้นวลๆ เลยเด้อ นี่ ตำให้ออกนวลๆ นุ่มๆ ไปเลย ทีนี้เราก็มาหยอดน้ำอุ่น น้ำอุ่น หยอดน้ำอุ่นเราลงไป น้ำที่ต้มสุกแล้วเด้อจ้ะนี่ น้ำที่ต้มสุกเรียบร้อย น้ำต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ทัพพีคน คือป่นปลาเหรอจ๊ะ ถ้าไม่พอเราก็ใส่อีก ผู้ใดมักแบบใดก็ใส่เอา นี่ แค่นี้เราก็ได้กินป่นไก่อร่อยอร่อยแล้ว ใส่น้ำปลานิดนึง ได้แล้ว พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยก่อนจ้ะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย เด้อบาดนี้เด้อ ป่นไก่ปิ้งไก่ข่อยแล้วๆ เด้ มานะ อร่อย อร่อยจ้า มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ กับข้าวเหนียว ข้าวอร่อย อร่อย ทำเองกินเอง <laughs> ก็บอกเกลือขึ้นแห้งแสบเลยนี่กิน เกลือขึ้นมา เกลือขึ้นพอ
ต้นอยู่หน้าเรือน เฮ็ดกิน
ปล่อยเลย
เต็มต้นอยู่
กินข้าวกับมีเพลงฟัง มะเขือคืนพลอย
แบ่งให้เลาไป
บ่ เขือหน่อยมากเลย ข่าดิบก็มี ผักแพรวก็มี กับผักแพรวเข้ากัน กินกับผักแพรวแซ่บ
ต้มไข่ไว้ กินยามเว็น
นี่มา จิ้มมึง เข้ากันอยู่ เดี๋ยวกดว่าก่อน
เอาจักนาที
นะ เห็นข้อไข่
มันคือหมูกับไก่ใส่ตู้เย็นเนี่ย 200-300 เนาะ
เนื้อแซ่บๆนำกัน
เราสิไปหยัง ถ่ายรูป อ่ะ